สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ค้าปลาเผาอุดรแทบหมดกำลังใจลูกค้าจ่ายแบงค์20รับมาไม่ทันได้ดูก่อนเสียรู้เข้าเต็มๆจากกรณีสาวผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณตลาดบ้านห้วยจังหวัดอุดรธานีหลังจากที่แม่ค้าร้านขายปลาเผาแห่งหนึ่งเจอลูกค้าจ่ายแบงค์20มาให้แต่พอพลิกดูอีกด้านกลับพบว่าเป็นกระดาษสีขาวจึงได้โพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์ให้ตรวจสอบธนบัตรอย่างละเอียดทุกครั้งหลังรับมาโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กเขียนแคปชั่นสั้นๆให้กับเหตุการณ์ดังกล่าวว่าลูกค้าเอาเงินปลอมมาจ่ายเสย #อย่าหาทำขณะเดียวกันหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกโพสต์ลงในโลกออนไลน์ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจแม่ค้าเป็นจำนวนมากซึ่งอย่างไรก็ตามบางส่วนมองว่านับเป็นความโชคดีที่เงินจำนวนดังกล่าวไม่ได้เป็นแบงค์ใหญ่ที่มีมูลค่ามากกว่านี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก T News ขอบคุณค่ะ